สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอ Division Psilophyta และ Division Lycophyta พืชที่ยกตัวอย่างมาก็จะมี 2 ชนิดนะคะ 1. หวายทนอย 2. ช้องนางคลี่
Division Psilophyta Division Psilophyta พืชในดิวิชั่นนี้พบในประเทศไทย ที่รู้จักกันชื่อว่าหวายฮานอย สปอโรไฟล์ของพืชมีลักษณะรูปร่างที่ง่ายๆ ลำต้นยังไม่มีรากและใบ ลำต้นมีลักษณะเป็นไม้เนื้ออ่อนขนาดสูงประมาณ 20-30 เซนติเมตร ขึ้นอยู่ตามพื้นดิน และเกาะอยู่บนต้นไม้อื่นๆ ลำต้นจะแบ่งออกเป็นสองส่วน คือ ลำต้นที่อยู่ใต้ดิน เป็นลำต้นชนิดไรโซม มีสีน้ำตาล และมีไรโซซอยด์ทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุ ลำต้นที่อยู่เหนือพื้นดิน มีลักษณะเป็นสีเขียว เป็นเหลี่ยม ลำต้นทำหน้าที่สังเคราะห์แสง ลำต้นใต้ดินและลำต้นเหนือพื้นดินแตกกิ่งออกเป็นสองแฉก มีลักษณะเป็นส่วนของลำต้นที่มีรยางค์เล็กๆ ยื่นออกมา เห็นได้ทั่วไป สปอโรไฟต์ที่เจริญต้นจะเป็นการสร้างสปอร์ที่รูปร่างสามพูของรยางค์บนลำต้นเหนือพื้นดิน อับสปอร์สร้างสปอร์ชนิดเดียว แกมีโตไฟต์มีขนาดเล็ก สีน้ำตาล ไม่มีคลอโรฟิลล์ รูปร่างเป็นแท่งทรงกระบอก แตกแขนงได้
หวายทะนอย เป็นพืชชั้นต่ำ ไม่มีรากและใบที่แท้จริง ลำต้นนะคะจะอยู่ใต้ดิน มีสีน้ำตาล มีขนเล็กๆปกคลุม ลักษณะนะคะจะสูงโปร่งประมาณ 20-50 เซนติเมตรค่ะ ผิวต้นมีติ่งหรือเกล็ดเล็กๆนะคะ และมีอับสปอร์อยู่บนลำต้นค่ะ อับสปอร์นะคะจะมีลักษณะเป็นพูเล็กๆ3พู มีลักษณะเกือบกลม มีสีเขียวแก่ เมื่ออับสปอร์แก่จัดนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง และยังมีไรซอยนะคะที่ทำหน้าที่คล้ายรากค่ะ มีหน้าที่ในการดูดน้ำและสารอาหารค่ะ หวายทะนอยนะคะ มีลักษณะเด่นก็คือมีลำต้นสีเขียว มีใบเป็นเกล็ด ถ้ากิ่งแตกนะคะ จะแบ่งเป็น2แฉกเสมอทุกครั้ง เรียกว่า Dichotomous Branching ลักษณะลำต้นนะคะ จะมีการสังเคราะห์แสงที่ลำต้น หวายทะนอยนะคะ จะนำไปเป็นไม้ประดับค่ะ
ค่ะ Division Lycophyta Division Lycophyta สปอโรไฟต์ของพืชดิวิชั่นนี้มีราก ลำต้น และใบครบทุกส่วน มีลักษณะเป็นไม้เนื้ออ่อนที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนัก พวกที่เจริญอยู่บนพื้นดิน อาจมีลำต้นตั้งตรง หรือทอดนอน บางชนิดอาศัยเกาะบนต้นไม้อื่น ลำต้นแตกกิ่งเป็นสองแฉก ใบมีขนาดเล็ก เป็นใบแบบไมโครฟิลล์ คือเป็นใบที่มีเส้นใบเพียงเส้นเดียว สปอโรไฟต์ที่เจริญเต็มที่แล้ว จะสร้างอับสปอร์บนใบที่มักมีรูปร่างและขนาดแตกต่างไปจากใบที่พบทั่วไป เรียกใบชนิดนี้ว่า สปอโรฟิลล์ ซึ่งจะมาเรียงซ้อนกันแน่นอยู่ที่ปลายกิ่งเป็นโครงสร้างที่เรียกว่า สโตบิลัส หรือโคน พืชในดิวิชั่นนี้มีทั้งที่สร้างสปอร์ชนิดเดียวและสองชนิด ตัวอย่างที่รู้จักกันได้ดี ได้แก่ ไลโคโปเดียมและซีเลกเจเนลาค่ะ
ไลโคโพเดียม และซีเลกเจเนลา ซีเลกเจเนลา ลำต้นทอดเลื้อยไปตามผิวดิน ชูยอดตั้งขึ้น รากแตกจากลำต้น ใบเป็นเกล็ด เรียงสลับระนาบเดียวแผ่ออก แตกกิ่งแยกสองแฉก ใต้ใบมักมีขนปกคลุม ชุดของกลุ่มอับสปอร์ ออกจากปลายกิ่งและแตกเป็นหน่อเล็กๆได้ อับสปอร์มีก้านและแยกเพศ ไลโคโพเดียม เป็นพืชใกล้เคียงเฟิร์น ลำต้นอ่อนแตกเป็นกอห้อยลง แตกกิ่งเป็นคู่ๆ ใบเป็นใบเลี้ยงเดี่ยว เรียงเวียนสลับ ใบไม่ชิดกันมาก มองเห็นลำต้นชัดเจน ใบรูปรีหรือรูปหอก สโตบิลัสอยู่ตอนปลายสุดของต้น ลักษณะเป็นเส้นกลมแตกสาขาเป็นคู่ 1-3 ใบ ขนาดยาว 6.0 ถึง 10.0 เซนติเมตร ดูเป็นระยะ มีเกล็ดเล็กๆ ติดอยู่โดยรอบ มองเห็นได้ชัดเจน ทำหน้าที่เป็นถุงเก็บสปอร์
สมาชิกในกลุ่ม นางสาวเจนจิรารัตน์ ศรีชัย รหัส 018 นางสาวกชกร เพ็ชรคง รหัส 032 นางสาวณัฐกฤตา บุญมี รหัส 038 นางสาวกฐิน ใสสะอาด รหัส 039 นางสาวพัชรพร บุญเลี้ยง รหัส 041 กลุ่มพวกหนูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ